สวัสดีครับพี่ณเดนะครับ วันนี้จะมาทดสอบเกี่ยวกับมัลติทัชของ wiko View สี่ Lite นะครับ เพราะว่ามีคนสอบถามมากันมากนะครับว่า wiko View สี่ Lite มัลติทัชได้กี่จุด และทัชลื่นมีปัญหาอะไรบ้างไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ และนี่ก็คือ wiko View สี่ Lite โอเค โอเค พร้อมแล้วนะครับ แอปที่ใช้ทดสอบจะเอามาอยู่ สี่ แอปนะครับ ก็จะมี AnTuTu แล้วก็พวกแอป test มัลติทัชทั่วไปนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่คาใจมากนะครับ คือสำหรับ wiko รุ่นที่ราคาต่ำกว่า สามพัน ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะมัลติทัชได้อยู่ สองจุด สองจุดเท่านั้นนะครับ ก็มันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คือราคาไม่สูงมากก็ทัชได้ สองจุด ก็ไม่ซีเรียสอะไร พี่ณเดก็เลยมา test ของ wiko View สี่ Lite นะครับ เฮ้ย มันได้ ห้า จุด มันก็น่าจะดูว้าวใช่ไหม แต่เผอิญพอ test แบบนี้จากที่เคย test ทุกครั้งทุกรุ่นนะครับ ดูนะ เอ้า ไม่ไปอ่ะ อ่ะ ลองดู สอง อัน เอา สอง อันก็ไม่มีปัญหานี่ ไม่ได้ แอปค้าง <laughs> บอก เฮ้ย แอปมีปัญหาหรือเปล่า พี่ณเดก็เลย อย่างนี้ หามาหลายๆตัวเลย อ่า ห้าจุดเหมือนกัน สองจุดไม่มีปัญหา สามจุดไม่ได้ โอ้โห สามนิ้วไม่ได้ สี่นิ้วไม่ได้ เพื่อความชัวร์นะครับ เอาเทสทุกอันเลยเห็นไหม อ่ะ ถ้าดูด้านบนนะครับ มันก็จะมีบอกว่าได้ ห้า จุดนะครับ แต่เมื่อเราใช้ สอง จุดก็ไม่มีปัญหา พอใช้ สาม จุดก็ไม่ได้เหมือนกัน และมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ ว่าเป็นแบบนี้ทุกแอปเลย เห็นไหม ไม่ได้แล้ว เป็นแบบนี้ทุกแอปเลย ก็เลยมานั่งคิดว่า เฮ้ย สรุปมันได้ สอง จุดหรือ ห้า จุดกันแน่ ใช่ไหม เพื่อนๆคิดว่าไงน่าจะได้ สอง จุดหรือ ห้า จุด แล้วเผอิญพี่เดมาสังเกตอะไรสักอย่างหนึ่งมาเจอพอดีนะครับ มันอาจจะเป็นวิธีแก้ก็ได้ก็คือ ก็คือให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ มาที่ wiko Feature นะครับ ดูตรงนี้นะครับ จับภาพหน้าจอด้วย สาม นิ้ว กดปิด แล้วมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เป็นไง อย่างเนียนน่ะ ทัชไม่มีปัญหาเลยอย่างลื่นน่ะ ดูดิ ดูดิ ทัชลื่นมาก เฮ้ย แล้วมันไม่ได้เป็นแอปเดียวนะ กลายเป็นแบบว่า เห็นไหม เห็นไหม ดูสิ โหแบบ เฮ้ย มัน มันแค่นี้เองเหรอ <laughs> ดู เนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับ เห็นไหม ไม่สั่นเลยนะ สรุปว่า wiko View สี่ Lite นะครับ มัลติทัช ห้า จุด แล้วก็ทัชไม่มีปัญหาเลย แต่เราต้องปิด ตรงนี้นะครับ เราต้องปิดการจับภาพหน้าจอด้วย สาม นิ้ว เพราะว่าถ้าเปิดมีปัญหาแน่นอน อย่างเวลาเราเปิดปุ๊บ มันก็จะมีแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีการแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าเมื่อการจับภาพหน้าจอด้วย สาม นิ้ว มีความขัดแย้งกับการทำงานอื่นๆ สามารถเปิดหรือปิดด้วยสวิตช์ โอ้โห อย่าเปิดมันเลยดีกว่า <laughs> โอเค ถ้าชอบคลิปแนวทดสอบแบบนี้นะครับ พี่ณเดชน์ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์ นี่นะ ยี่สิบ ไลค์ <laughs> ขอ ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วอยากให้ทดสอบอะไร เรามาทดสอบกันแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ออกคลิปได้รวดเร็วนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ